สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็จะมาอู้มาจ๋าเรื่องของการทำฟีโรโมนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นก๋านเก็บรังผึ้งน้ำผึ้งอยู่นะฮะ ไอ้ตั๋วนี้นะฮะ เดี๋ยวเฮาจะใจ๊ตั๋วนี้ฮะ มาทำเป๋นฟีโรโมนนะครับเนาะ ฟีโรโมนตี้จะทำเป๋นตั๋วล่อผึ้ง อาจจะทำเป๋นไข่ล่อผึ้งหื้อมันก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถเป๋นก๋านสร้างรายได้ ขายฟีโรโมนก็ได้เนาะ แล้วก็ขายไข่ล่อผึ้งก็ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป๋นกลุ่มเปิ้นตี้เปิ้นก่ำลังเก็บผึ้งอยู่ อันนี้เป๋นเก็บหัวน้ำผึ้งเดือน 5 นะครับเนาะ นะครับ ผึ้งค่อนข้างเยอะ น้ำก็มีคุณภาพ ปี๋นี้แล้ง น้ำผึ้งเดือน 5 นี่ก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ปี๋นี้นะครับ อันนี้จะแยกเต้งมันออกมาแหมอันนึ่งครับเนาะ อันนี้เป๋นตั๋วอ่อน ในก๋านคัดแยกน้ำผึ้งของเฮานี่จะแยกนะครับ บ่อั้นจะบ่มีประสิทธิภาพ บ่มีคุณภาพ เฮาได้แยกออกมา อันนี้เป๋นแม่ผึ้งนะฮะ เป๋นผึ้งโพรงเนาะ บ่ค่อยดุเต้าใดนะครับ ซึ่งสามารถเลี้ยงไว้ในบ้านเฮาก็ได้นะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ ตี้จากก๋านสังเกตลงชุมชนตี้ผ่านมา เปิ้นก็เลี้ยง อันนี้น้ำหัวเยอะมากเลยนะฮะ นะครับ อันนี้ติดเต็มฝาเลยนะครับ ซึ่งจะหันได้ว่าในก๋านทำผึ้งเนี่ย ใผก็ทำได้นะฮะ จากก๋านสัมภาษณ์ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้อยู่ในชุมชนนะฮะ เปิ้นก็รวมกลุ่มกั๋นเลี้ยงผึ้งนะครับ เป๋นกลุ่มของวิทยาลัยฮ้อมผญา บางท่านก็จะแยกไปทำส่วนตั๋ว บางคนก็มี 10 โก๋น 20 โก๋น บางคนก็มีเถิง 100 โก๋นนะครับ ซึ่งสามารถสร้างรายได้หื้อเปิ้นค่อนข้างเยอะเนาะ ภายใน 2 เดือนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถสร้างรายได้หื้อเป๋นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ตี้วิทยาลัยฮ้อมผญา อันนี้เฮาก็ได้ร่วมเฮียนฮู้กับเปิ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวมาอู้มาจ๋าเรื่องของก๋านทำ อันนี้เฮาก็ใจ๊ฮางตะกี้นะครับ มาต้ม อันนี้เป๋นวิธีก๋านทำง่ายๆ นะฮะ ในก๋านทำฟีโรโมนเอามาต้มนะครับ ต๋ามภาพเลยนะครับ อันนี้ทุกบ้านทุกหลังสามารถทำได้เองนะครับ ในก๋านจะยกระดับรายได้หื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยทุกหลังต้องสามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดขั้นตอนยุ่งยากก็คงจะต้องลงทุนสูง ก็คงบ่มีใผอยากทำเนาะ ก็บ่สามารถสร้างรายได้หื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยได้ อันนี้ก็เป๋นฮางผึ้งเก่านะครับ หลังจากตี้เฮาเอาน้ำหัวเรียบร้อยนะครับ ใจ๊วิธีก๋านหยด อันนี้ก็เป๋นฮางเก่าตี้เหลือนะครับ เฮาก็นำมา เพื่อเตรียมในก๋านตี้จะทำฟีโรโมนนะครับ อันนี้ขนาดวางบ่ดายนี่ผึ้งตอมขนาดนักครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ตั๋วล่อผึ้งตี้เป๋นตั๋วเนี้ย เฮาไปตาจากตี้โก๋นผึ้งนี่จะค่อนข้างดีขนาดนักนะครับ เนี่ยก็ต้มไปเนาะ เคี่ยวไปจ๋นหื้อแบบหื้อมันเดือดอะ ต้มไปเรื่อยๆ นะฮะ บางคนก็ใจ๊เต๋าแก๊ส บางคนมีฟืนก็ต้องใจ๊ฟืนก็ได้ ประหยัดตังค์ดีนะครับ ไฟก็หื้อพอดีพอดีนะครับเนาะ กะเอานะครับ ต้ม ถ้าเกิดเฮาสังเกตเฮาจะหันว่ามันจะมีไข่ผึ้งลอยตังหน้า เดี๋ยวเฮาจะแยกนะครับ แล้วก็ตั๋วตี้กลนพยายามใจ๊เป๋นไม้นะครับเนาะ บางทีไข่มันจะติดอะ ไข่ผึ้งนะครับ เนี่ย หลังจากต้มระยะนึ่งนะฮะ มันก็จะมีไข่ผึ้งออกมานะครับ เนี่ย เฮาก็ตักตั๋วนี้ออกมานะฮะ ขั้นตอนในก๋านทำก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับเนาะ นะครับ ทำง่ายๆ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ อาจจะทำเป๋นกระทะใหญ่ก็ได้นะฮะ หรือว่าเป๋นหม้อใหญ่ๆ ก็ได้นะฮะ อันนี้เฮาก็จะตักตั๋วเนี้ย เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในจานนะครับ ตี้เฮาเตรียมไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีภาพนำเสนออยู่นะครับ นะ เดี๋ยวไปเทจัดจานนะฮะ ลักษณะของสีมันจะเป๋นสีเหลืองๆ นะฮะ ไอ้ตั๋วนี้นะ เดี๋ยวเอาไปทำไข่ล่อผึ้งนะครับ เนาะ บางคนก็ไปตาทำเป๋นในเรื่องของใจ๊เตียนตั๋วเนี้ย ทำเป๋นเครื่อง ทั้งเรื่องของก๋าน บางทีคนก็ทำเป๋นวัตถุมงคลอย่างต่างๆ นะครับ อันนี้เฮาก็ใจ๊กระชอนนะครับเนาะ ตักตั๋วตี้อันตะเกียฮะ ตี้รังผึ้งเอาออกนะครับ แยกไว้อีกต่างหากนะครับ ดูรอสักกำนะครับ ขณะนี้เขาก่ำลังตักเนาะ เอาเทตี้ถาดนะครับ อุปกรณ์ก็คงจะแบบหาในบ้านเฮานะครับเนาะ บ่ต้องลงทุนสูงนะครับ ตักหื้อจ๋นหมดเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นป้าน้อมนะครับ ซึ่งเป๋นผู้ตี้เป๋นปราชญ์จาวบ้านตี้บ้านร่องคำหลวง ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับ มาร่วมเฮียนฮู้ด้วยกั๋นถ่ายทอดนะครับเนาะ ซึ่งองค์ความฮู้ตรงนี้มันก็สามารถเรียนรู้และสืบทอดกั๋นมาได้นะครับ ตักไปเรื่อยๆ เลยนะครับเนาะ ดูต๋ามวิดีโอเลยนะครับ ถ้าบ่เข้าใจ๋ก็ดูซ้ำๆ นะครับเนาะ ผมว่ามันบ่ได้ยุ่งยากหยังเลยนะฮะ อันนี้สังเกตนะฮะ ผึ้งเต็มเลยนะฮะ จะอยู่บริเวณรอบต้นปูบินแวดนะ อันนี้เขาจะเลี้ยงผึ้งบ้านของบ้านป้าน้อม จะเลี้ยงผึ้งแวดบ้านเลยนะฮะ ซึ่งเป๋นก๋านสร้างรายได้หื้อกับเปิ้นเนาะ เปิ้นก็เป๋นผู้สูงอายุนะครับเนาะ ซึ่งเปิ้นมองก๋านไก๋กว่าคนอื่นๆ เปิ้นว่าก๋านเลี้ยงผึ้งมันดีเนาะ บ่ต้องเกี่ยวหญ้า บ่ต้องใส่ปุ๋ย อะหยังต่างๆ นะครับ ตังในเฮาจะหันนะครับ อันเนี้ยเป๋นฟีโรโมนเนี่ย ขนาดตั๋วเศษเนี่ย หันก่อครับ เศษตั๋วเนี้ย วางแป๊บเดียวผึ้งอะมาตอมหมดเลยนะฮะ
มาแอ่วพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ลำเชิญท่านมาดู
เนาะ ผึ้งมาตอมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วไอ้ตั๋วตี้เศษนี่ก็จะไปทำเป๋นไข่ล่อผึ้งก็ได้นะฮะ เอาไปตากแล้วก็ เดี๋ยวสักกำจะหันภาพนะครับเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ บางอันเดี๋ยวจะเอาอินเสิร์ตภาพไอ้ตั๋วตี้เป๋นไข่ล่อผึ้งตี้ทำธรรมดาก้อนอาจจะบ่สวยงาม แต่คุณภาพสูงสุดนะครับ นี่ผึ้งมาตอมนะครับเนี่ย กลิ่นนี่สุดยอดเลยครับ มีความหอม บ่ต้องซื้อ ถ้าไปซื้อมันก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับเนาะ ถ้าเกิดท่านไหนมีฮางผึ้งก็สามารถทำเองได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในกระทะก็จะเป๋น เดี๋ยวเราจะแยกตั๋วตัดบนนะมาทำเป๋นเทียนไขนะฮะ นี่เป๋นเทียนไข ถ้าเกิดท่านไปตี้อยู่ตี้บางทีสมัยแต่ก่อนเนี่ย เฮาจะหันเนาะ มันจะเป๋นเทียนไขเป๋นแผ่นน่ะนะครับ ถ้าเป๋นเดือน 5 เนี่ยแสดงว่าเป๋นผึ้งตี้สุดยอดของมันละนะครับเนาะ วิธีก๋านนี้ก็ทำง่ายๆ นะครับ บ่ต้องใจ๊อุปกรณ์เยอะ ทุกครัวเรือนสามารถทำได้นะครับ ท่านใดอยากขยายโก๋นผึ้งกะ อยากทำฟีโรโมนเองกะ ทำต๋ามนี้เลยนะฮะ ในส่วนของโก๋นผึ้งกะทำง่ายๆ ถ้าไม้เก่ายิ่งดีนะครับเนาะ บ่ต้องลงทุนเลย เฮาสามารถวางข้างบ้านได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตั๋วนี้นะ โอ้ ผึ้งตกหั้นตั๋วนึ่งนะครับนะ นะครับ นะครับ อันนี้ก็นะ ดูได้ฮะ สังเกตกับผึ้งมาตอมเลยนะฮะ อันนี้เฮาทดสอบหื้อหันได้นะฮะ เป๋นข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับ เพราะฉะนั้นในก๋านลงทุนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะ ถ้าเกิดป้อแม่ปี้น้องหันแล้วก็อยากนำไปใจ๊ หรือว่าอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ส่งข้อความมาได้นะฮะ บ่ได้ขาง บ่ได้หวงเรื่องความฮู้ ทุกวันนี้ก็ทางทีมงานก็ได้เข้าไปเฮียนฮู้กับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้อยู่ในชุมชนเนาะ ก็ได้พัฒนาความฮู้เพิ่มเติม เฮาก็ได้พยายามศึกษาหื้อมันเป๋นเชิงลึกนะฮะ แล้วก็นำไปปฏิบัติใจ๊ แล้วก็ดูข้อมูลวิธีก๋านจากภูมิปัญญาพื้นบ้านแต๊ๆ เลยนะฮะ และผสมผสานกับวิชาก๋านนะครับ นะครับ เดี๋ยวเฮาก็กลับไปสอนเปิ้นแหมกำนึ่งนะครับ เปิ้นก็บอกว่าถ้าเกิดเอาตั๋วนี้ราดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเอาน้ำเย็นๆ ใส่มันจะเป๋นแผ่นเลยเนาะนะครับ หรืออาจจะรอหื้อมันแข็งเองก็ได้นะครับ ลองทดลองหลายๆ วิธี ถ้าเกิดท่านใดทำแล้วดีก็แชร์กั๋นได้นะครับเนาะ ความฮู้ทุกวันนี้ถ้าเฮาแชร์กั๋นก็ถือเป๋นก๋านพัฒนาองค์ความฮู้ต่างๆ หื้อเกิดประโยชน์กับป้อแม่ปี้น้องคนตี้ต้องก๋านศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้สื่อต่างๆ ก็เข้าถึงได้ง่าย แต่องค์ความฮู้ต่างๆ ถ้าเฮาแชร์ แล้วก็ดึงความฮู้ตี้อยู่ในชุมชน มาเผยแผ่ หรือว่าเก็บอนุรักษ์ไว้ ก็จะบ่หื้อสูญหายไปจากชุมชนของเฮานะครับ อันนี้นะฮะ ตะกี้ตี้จริงเป๋นเยื่อ เป๋นตั๋วนั้นเนาะ ตี้หางผึ้งตะกี้ตี้เฮาเหลือ ตี้เฮาตักจากกระชอนมาเนี่ย ตั๋วเนี้ย ถ้าไปตากแห้งจะเป๋นแยก แล้วเฮาบีบๆๆๆ แล้วทำเป๋นไขล่อผึ้งก็ได้นะ หรือว่าจะใจ๊ไอ้ตั๋วนั้นก็ได้นะฮะ ตี้ใส่ในจานตะกี้นะ บีบเป๋นวงกลมก็ทำได้เหมือนกั๋นนะครับเนาะ ในส่วนน้ำฟีโรโมนจะน้ำตี้เหลือจากตี้เฮาแยกชิ้นส่วนของไขผึ้งกับน้ำเนี่ย ตั๋วน้ำก็สามารถทำเป๋นฟีโรโมน แต่ต้องกรองหื้อละเอียดนะฮะ บ่อั้นมันจะไปตันตรงตั๋วสเปรย์นะฮะ แต่ส่วนมากของทางของวิทยาลัยหอผญาตี้เปิ้นใจ๊อยู่ เปิ้นจะใจ๊เป๋นทั้งตึงพ่นตึงแจ้นะครับเนาะ เปิ้นจะใจ๊น้ำตั๋วนั้นเอาฝา ในส่วนของโก๋นผึ้งจะไปแจ้น้ำเลยนะฮะ เข้าตลอดเลยนะฮะ ผึ้งชอบขนาดนะครับ อันอย่างต่างๆ พยายามทดลองนะครับเนาะ ทดลองดูว่า หลังจากทำเสร็จแล้วมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลก่อ ถ้าดีก็ต้องบอกต่อนะครับ บ่ต้องเก็บไว้คนเดียวเนาะ ความฮู้จะได้พัฒนานะฮะ คนเฒ่าก็จะสามารถตี้จะเอาความฮู้เหล่านี้ไปใจ๊ได้นะครับเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป๋นผึ้งนะตี้เปิ้นเอากั๋นเนาะ น้ำหัวนี่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เลือกพยายามดูส่งเสริมจาวบ้านมาเรื่องอาชีพหลายปี๋นะฮะ จะก็สังเกตว่าผึ้งน่าจะเป๋นก๋านเลี้ยง หรือว่าส่งเสริมรายได้ตี้ง่ายสุดสำหรับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย เพราะว่าเปิ้นมีประสบก๋ารณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วมันบ่จีซวกเนาะ บ่ดุเนาะ ผึ้งเนาะ เอาเลี้ยงไว้ในบ้านได้เลยนะฮะ ขายได้ตึงตั๋วอ่อน ขายตึงน้ำผึ้ง ขายตึงเทียนไขล่อผึ้ง มันขายได้ทุกส่วนเลยนะฮะ อันนี้ก็เฮาจะหันว่ามัน อันนี้เป๋นก๋านกรองเนาะ กรองของน้ำผึ้ง เฮาจะบ่บีบนะฮะ เฮาจะได้น้ำผึ้งตี้ป่า 100% เลยนะครับ ซึ่งใจ๊เวลานี่ อันนี้เป๋นโก๋นไม้ตาลนะฮะ ตี้เฮาทำ อันนี้เป๋นขนาดไซส์เล็กนะฮะ เนี่ย หลังจากตี้เอาเตียนไขตะเกียะเตียนตั๋วดำๆ ตี้เฮามาตารอบๆ ก็ ไอ้ตั๋วผึ้งก็มาตอมเลยนะฮะ โก๋นผึ้งเนี่ยนะ เป๋นโก๋นไม้นะฮะ หนาๆ หน้อย มีก๋านรักษาอุณหภูมิตี้ดีเนาะ ผึ้งก็ชอบเข้านะครับ อันนี้เป๋นข้อมูลตี้เชิงประจักษ์นะครับ เปิ้นทำแล้วมันดี เฮาก็เลยบอกต่อนะครับเนาะ เฮาบ่ต้องหวงกั๋นเรื่องความฮู้อย่างต่างๆ นะครับ เพื่อจะยกระดับได้ของกลุ่มเปราะบาง คนทุกข์ยาก หรือว่าป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะฮะ ตอนนี้ของเฮาก็จะเน้นในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุ ตึงเจียงฮาย ตึงพะเยานะครับเนาะ เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็เป๋นโก๋นเนี่ยนะฮะ ตั้งไว้รอบบ้านเนี่ยนะฮะเนี่ย ก็มาสามารถสร้างรายได้หื้อเปิ้นตวยเนี่ย เนาะ ผึ้งเข้าเรียบร้อยนะฮะ ผึ้งเนี่ยเป๋นสัตว์ตี้แบบพิเศษมากเลยเนาะ สามารถผลิตน้ำหวานได้ก็อาหารคือเป๋นเกสรก็ธรรมดาเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าวิถีชีวิตของผึ้งเนี่ย ยามแลงจะเป๋นจะใดพ่องนะฮะ นี่ยามแลง อันนี้เปิ้นบ่ได้ตี๋โก๋นตังปื้นนะฮะ เอาวางบนโต๊ะ อันนี้ก็เป๋นภูมิปัญญาเปิ้นนะ ก็ประหยัดไม้ไปเนาะ เอาวางแบบหื้อมันมีจ่องว่าง ผึ้งก็ชอบออกเข้าตัดตี้ปื้นโก๋นนะฮะ แต่เปิ้นก็ทำไอ้ตางเข้าอยู่แหมด้านนึ่งครับ หันก่อฮะ เนี่ย อีกด้านนึ่ง อันนี้จะมีวิธีวงกลมเนาะ เจาะฮูเป๋นกลมๆ เข้าไปเนี่ย ผึ้งเนี่ยต๋อนเย็นๆ เนี่ยมันจะปิดฮูเองเลยเนี่ย เหมือนจะแบ่งหน้าตี้กั๋นเลยนะฮะ เหมือนนายทหารเลยนะครับ หันแล้วรู้สึกว่าวิถีชีวิตนี่ยอดเยี่ยมมาก ในส่วนอีกด้านก็จะเป๋นในเรื่องของก๋านใจ๊ปาดเป๋นแนวยาวนะฮะเนาะ อันนี้น่าจะป้องกั๋นในส่วนของจิ้งจกอย่างได้อยู่เนาะ พวกต่อหัวเสืออย่างนี้ได้นะฮะ แหมอันก็เป๋นฮูใหญ่หน้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป๋นก๋านนำเสนอตี้หื้อหันภาพ สำหรับวันนี้ก็คงเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มาแอ่วพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู